ถ้าเจอผู้ชายนอกใจให้ทำ4สิ่งนี้นะคะครูที่จะบอกในเวของความเลอค่าให้กับทุกคนเลยที่เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ ในฐานะที่ครูที่นี่เชี่ยวชาญมากๆนะคะ ในการยกระดับความเลอค่าและทรงพลังของผู้หญิงมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ครูที่จะบอกนะคะ ถ้าคุณกำลังเจอผู้ชายที่นอกใจคุณห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาดนั่นคือสิ่งที่คุณควรทำด้วยนะคะ ก็คือว่า อย่าต้องการขอเคลียร์ไม่ขอเคลียร์นึกออกไหมคะ เวลาที่หลายๆคนเนี่ยเจอผู้ชายไปนอกใจแล้วเนี่ยมักจะมีคำถามว่าจะเอายังไงจะตัดสินใจยังไงจะเลือกผู้หญิงคนนั้นหรือจะเลือกฉันให้ตัดสินใจเลยเคลียร์มาเลยจะเอาไงกันแน่นะคะครูจะบอกเลยนะคะใครที่ให้ผู้ชายมาเลือกหรือว่ามาตัดสินว่าจะเอาใครกันแน่จะเอาผู้หญิงคนนั้นหรือจะเอาฉันกันแน่เนี่ยไม่ work เลยนะคะนี่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณนะคะการที่ขอเคลียร์เนี่ยคุณจะต้องเคลียร์ตั้งแต่ตอนต้นเลยตั้งแต่ก่อนเข้าสู่ความสัมพันธ์ถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ไม่เอานะนี่คือสิ่งที่ฉันยอมรับไม่ได้ฉันจะเลิกกับเธอทันทีหรือเด็ดขาดเลยคุณต้องเข้าใจว่า ความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นพื้นฐานและเป็นนิสัยที่ดีในความสัมพันธ์ที่ผู้ชายควรให้คุณได้ถ้าผู้ชายให้คุณไม่ได้ไม่จำเป็นต้องขอเคลียร์ค่ะคุณจะต้องเอาตัวเองไปเป็นตัวเลือกให้ผู้ชายเลือกคุณเพื่ออะไรเราไม่ใช่ตัวเลือกเราเป็นผู้เลือกชีวิตของเราเองผู้ชายกระทำแบบนี้กับคุณแสดงว่าเขาไม่เคารพคุณไม่จำเป็นที่ต้องไปขอเคลียร์ว่าจะเอายังไงจะเลือกฉันหรือเลือกเขาสิ่งที่ควรทำคือ สวยๆนิ่งๆแล้วเราเคลียร์ตั้งแต่แรกแล้วถูกไหมคะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการที่จะให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ถ้าเธอทำแสดงว่าเธอไม่เคารพกฎเกณฑ์และเงื่อนไขของเราฉันก็ตัดเธอทันทีจ้ะข้อที่2ที่คุยที่จะให้เมื่อเจอผู้ชายนอกใจนั่นก็คือปล่อยให้หน้าที่เสียใจเป็นหน้าที่ของผู้ชายค่ะหลายๆคนเข้าใจผิดนะคะว่า เจอตัวเองเนี่ยเจอสถานการณ์แบบนี้หรือถูกกระทำแบบนี้แล้วก็มานั่งจมอยู่กับความทุกข์หรือความเสียใจจนไม่เป็นอันกินอันนอนจนไม่เป็นอันทำอะไรเลยกลายเป็นว่าเสียเวลาชีวิตของคุณไปนะคะการที่คุณเอาตัวเองไปจมอยู่กับความทุกข์ความเศร้ากับการกระทำของคนคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จักรับผิดชอบความสัมพันธ์นะคะมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลยนะคะคุณเข้าใจผิดนะคุณต้องเก็บสภาวะจิตของคุณให้อยู่ในสภาวะที่มันเป็นสภาวะอารมณ์ในเชิงบวกเท่านั้นนะคะไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงก็แล้วแต่รู้สึกผิดหวังรู้สึก แค้นหน้าที่ที่เสียใจเป็นหน้าที่ของผู้ชายความผิดพลาดที่เขาได้กระทำลงไปเขาควรเสียใจกับสิ่งที่เขาทำว่าเขานอกใจคุณว่าเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณว่าเขารักคุณไม่ได้เต็มที่ เอาความรู้สึกนี้โยนไปให้เขาค่ะหน้าที่ของคุณคืออะไรไปล้านลาไปมีความสุขไปเบิกบานไปใช้ชีวิตอย่างทรงพลังต่อไปโอเคไหมนี่คือผู้หญิงเลอค่าต่อไปข้อที่3นะคะข้อที่3ก็คือว่าหน้าที่แก้ปัญหาเป็นหน้าที่ของผู้ชายไม่ใช่คุณค่ะไม่ต้องเป็นเดือดเป็นร้อนว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาชีวิตคุณยังไงคุณจะเอายังไงกับชีวิตของคุณดีคุณจะรับผิดชอบลูกเต้าจะแบ่งสรรปันส่วนเงินข้าวของเงินทองของคุณยังไงหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของผู้ชายค่ะเขาก่อปัญหาเขาก็ต้องแก้ปัญหานี้ได้อย่าโยนภาระที่มันเกินหน้าที่รับผิดชอบของคุณมาให้ตนเองแล้วแบกภาระอยู่คนเดียวแล้วก็ คิดไม่ตกนะคะไม่รู้จะทำยังไงดีหาทางออกไม่ได้สุดท้ายก็เครียดนะคะ กลายเป็นว่าชีวิตเนี่ย move on ไปไหนไม่ได้สักทีกับเรื่องราวที่ผู้ชายกระทำอ่ะสุดท้ายข้อที่ 4 นะคะก็คือ don't take it personally นะคะก็คืออย่ารับเอาการกระทำของผู้ชายนั้นมาเป็นเรื่องของตนเอง สิ่งนี้นะคะครูที่จะบอกเลยว่ามันช่วยยกความสุขของคุณได้เยอะมากๆเลย เพราะถ้าคุณคิดมาว่าทุกเรื่องคุณเป็นผู้ถูกกระทำคุณกลายเป็นเหยื่อทุกๆ สถานการณ์ คุณก็จะเจ็บปวดและแย่มากๆเลยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสตีเวนอาร์โคฟีบอกว่าคุณไม่ใช่ผลลัพธ์ของสถานการณ์ แต่คุณเป็นผลลัพธ์ของการตัดสินใจของคุณเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณมีอำนาจนะคะที่จะตัดสินใจมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ต่อสถานการณ์นี้ ที่ครูที่บอกว่า don't take it personally คือฉันจะไม่เก็บเอาเรื่องราวการกระทำของคนอื่น มาเป็นผลลัพธ์ของตัวเอง เพราะว่าฉันจะเสียเวลาความสุขของฉัน ซึ่งนี่เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องรักษาให้ดี การกระทำของแต่ละบุคคลเป็นผลลัพธ์ส่วนบุคคลของเขานะคะ ถ้าผู้ชายของคุณนอกใจเขาก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ตัวของเขาเองค่ะครูมั่นใจมากเลยว่าเขาจะไม่มีความสุขมากๆที่เขาหักหลังคุณหรือว่านอกอกนอกใจคุณครูจะบอกเลยนะคะว่าผู้ชายที่นอกใจคุณหนึ่งครั้งแล้ว ถ้าคุณให้อภัยเขาจะมีครั้งที่2อีก และมีครั้งที่3ต่อๆไปเรื่อยๆค่ะครูไม่อยากจะตัดสินเลยนะคะ ว่าจะให้คุณเลิกกับเขาหรือทำยังไงต่อครูว่าคุณมีความทรงพลังและมีความเลอค่ามากพอที่จะตัดสินใจนี้ได้นะคะ แล้วก็ ครูจะบอกเลยนะอีกหนึ่งสิ่งก็คือว่าการอภัยหรือว่าการ ที่คุณแสดงตนเป็นคนดี ไม่ได้สามารถเปลี่ยนใครได้นะคะ ความดีหรือว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองใดๆต่างๆ ก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้ผู้ชายกลับมารักคุณ หรือว่าให้ผู้ชายเปลี่ยนแปลงหรือว่าให้โอกาสผู้ชาย คุณไม่สามารถเปลี่ยนใครได้นอกจากตัวเขาเองที่ยินดีที่จะเปลี่ยนด้วยความเต็มใจของเขาเองค่ะ เอาเรื่องราวในวันนี้ไปลองไต่ตองให้ดีกันแล้วกันนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ นี่คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในผู้หญิงที่ควรจะมีได้ นั่นก็คือความสุขนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ